โตก็อย่าซมอย่าซ่าเฮาเด้อเพียนเด้อ อันนั้นเด้อเพียนเด้อ เด้อเพียนเด้อ นั่นละ
โอ้ย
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 ถึงหน้า
โอ้ย
มีแนวแก่แนวถอนอยู่บ่ส่งปากส่งแขวเว้ย
เป็นจะได้ขึ้นเงาตอกซอกแห้งแท้
โอ้ยเอาแนวมาถอนเนี่ยมันเป็นบ่ส่วงแหม
มันยังเหลืออยู่บ่หลายนี่แหล้
เออมาให้ข้อยถอนในจักเป๊กเฒ่าเออโอ้ย
ว มันบ่ช่วง
เป็นบ่ส่วงมันเป็นบ่ส่วงมาถอนแหน่
มันบ่ช่วงแม่นบ่
แม่น
มันเป็นจั่งใดมันเป็นคือจั่งโสบ่เข่งบ่หรือจั่งใด
เออจั่งหั้นน่ะเป็นเมาบ่ส่วงเออเอามานั่งท่าเจ้าดนแล้วเดะนี่
มันเป็นโสบ่เข่ง ข้อยบอกแล้วว่าอย่าจัดหนักอย่าจัดหนักมันจั่งซั้นล่ะ
สิเป็นวับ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 เลย
เป็นจั่งใด ข้อยบอกแล้วว่านานนาน
โอ้ยจั่งซี้นะแม่มันจะคือแน่
คัน คันซ่อมคอไว้มันจั่งจั่งซี้ล่ะมันจั่งจวดจั่งซี้ล่ะซ่อมคอไว้ก่อนแต่เราซ่อมคอไว้ก่อน
เออจั่งซี้นะคือสิว่าไคแหน่โอ้
อ้า
พลังบักสี่สิบทำงานเลยเดะบัดนี้
โอ้ เอาอีกมึงจักหน่อยมึง
เอามาเอามาอีกเบิ่งเลือดกำลังแล่นเอามาอีกเบิ่ง
เลือดแล่นแล้วเด้นี่
เลือดกำลังแล่นโอ้
ป๊าด
พลังสี่สิบทำงานขนาดเลยโอ้ย
โอ้
เปกใหญ่แท้เนาะบัด
โอ้ย เบิดแล้วเด้บัดนี้ ยังเหลืออีกหน่อยหนึงอีกหน่อยหนึงเอาอีกบ่อีกหน่อยหน่อยหนึงอีกหน่อยมึงวะฮะ คือจะได้บาดนี้ เป็นจะได้บาดนี้
สุดยอดเลยเพี้ยนหมอเสี่ยว จั่งซี้เลย
ฮะ
จั่งซี้เลย ตัวนี้มันสุดยอดเดะเสี่ยวตัวนี้มันดีที่สุดเยี่ยมที่สุด สุดยอดเลยเพี้ยน
เสี่ยวแล้ว
เออ หมออันมันก็ใกล้สิสงกรานต์แล้วเดะหมอ
มัน มันเป็นจะได้เกาะ
เฮาเฮาสิอั่นสรงน้ำโตเด้อหมอเด้อเฮาสิสรงน้ำให้โตเด้อหมอเด้อ สรงน้ำให้โตเสี่ยวโตเป็นหมู่ที่ดีที่สุดของเราเลยเสี่ยว
โอ้ยมันละมาดอก
เอ อ
มันละมาดอก
อืมมามาเฮาสิสรงน้ำให้โตเด้อเสี่ยวเด้อ อันใดมันบ่ดีก็เอาถิ้มไปเด้อเสี่ยวเด้อ
เอ อ
เอาแต่แนวดีดีอันใดเราเฮ็ดไอ้โตก็อย่าถือสาเราเด้อเสี่ยวเด้อเด้อหมอเด้อ
เอา
ก็อย่าถือสาเราเด้อหมอเด้อ
โอ้ย
เออ
เอาเบิ่งเดี๋ยวหดหดให้โต
เดี๋ยวก่อนติล่ะเสี่ยว
ไป
เราเว้าบ่ทันแล้วอยู่
ไป โอ้ย
เอาเราเว้าบ่ทันแล้วอยู่หมอ อันอันอันแนวใดที่ โอ้ยให้โตเจริญเจริญเด้อหมอเด้อเสี่ยวเด้อ เฮ้ย
โอ้
โตนี่ดีที่สุดเลยได้เพียนเออเราเป็นหมู่ที่ดีที่สุดของเราเลยได้เพียนแล้วเฮาสิสรงน้ำขอขมาโตเด้อเพียนเด้อ
โอ้ โอ้
โตอย่าถือสมถือสาเฮาเด้อเพียนเด้อ อันไหนมันบ่ดีกะ
มัน
เอาเอาถิ่มไปเด้อเพียนเด้อเดี๋ยวให้เฮาเว้าบ่ทันจบอยู่หมอนี่อู้
เปียก โอ้ย
มันบ่ดีกะโตก็เอาถิ่มไปโตก็อย่าสมอย่าซาเฮาเด้อเพียนเด้อ อันนั้นเด้อเพียนเด้อ เด้อเพียนเด้อ นั่นละที่เขาบอกนั่นละเพียน โตดีที่สุดเพียน ที่สุดเด้อเพียนเอ้ย
โอ
สุด้ยอดเพียนสุดยอดสุดยอด
ย มันละหมาดอกเนี่ย
เมียก่อนเพียนเอ้ยโอ้เฮาข้างหมอเขาไว้เฮาหลงเว้ยเพียนเฮาไปกันเด้อเพียนเด้อ
โอ
ไปกันเด้อ้เสี่ยวเด้อ
ย มันละหมา เปียกเบิดโอ้ย